สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ สินค้าขายดีอันดับหนึ่งของทางร้านนะครับ มาเมื่อไหร่ก็หมดนะครับ ขายดีมากๆครับ เป็นแบบรวมผ้านะครับ เป็นแฟชั่นเอวยืดงาน USA นะครับ มีรวมผ้าเป็น cotton ผ้าลินินผ้าฝ้ายเอวยืดทุกตัวครับ เป็นขาจ้ำทรงคาโก้ รวมๆแบบแฟชั่นเลยนะครับอ่ะดูตัวอย่างกันนะครับ เป็นสินค้าที่เราคัดมาเรียบร้อยนะครับ คัดมาเรียบร้อย พร้อมขายได้เลยนะครับ ยิงป้ายเรียบร้อยนะยิงป้ายเรียบร้อยรีดให้เรียบร้อย สินค้าไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เอาไปแขวนขายอย่างเดียวครับ ไปดูตัวอย่างกัน นี่ สวยไหมครับเนี่ยคาโก้เนี่ยผ้าสปัน ขาจ้ำสวยๆ โอ้ตัวแรกก็ Banana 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 นี่แบรนด์ดีนะแบรนด์อเมริกานะครับ สวยทุกตัวนะครับ งานที่เราคัดมาทุกตัวนะครับ เอวยืดทุกตัว คัดมาทุกตัว สินค้าไม่มีตำหนิพร้อมขายได้เลยนะครับ ส่งแต่แฟชั่นอาหาร สวยจัดสวยจัด ผ้าฝ้าย นี่ ผ้าฝ้ายขาบานๆ เนี่ยผ้าฝ้ายเอาก็เอาไปทำราคาได้นะครับ สวยจัด นี่ เอวใหญ่ก็มีนะเอวในเอว40 50ก็มีนะครับ คาโก้ขาสั้น โอ้โห เนี่ยใครมีลูกค้ากลุ่มตัวใหญ่จับได้เลยนะครับ มีคลาสไซส์กันนะครับ มี S M L X L 2 X 3 X 4 X มีหมดนะครับ แต่พวกมันก็ไซส์กลางๆครับไซส์กลางๆ32 34 36เนี่ยเยอะนะครับผมเนี่ยสวยผ้าฝ้าย เอวยืดขาจ้ำสวย โอ้โหขาบาน งาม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  สวยจัดสวยจัด หัวผ้าล้วนๆนะครับย้ำว่าหัวผ้าล้วนๆขายได้ทุกตลาดนะครับย้ำว่าขายได้ทุกตลาด เพราะทางร้านก็ขายเองครับตลาดเช้าตลาดเย็นนะครับได้หมดนะครับ มือเก่ามือใหม่ขายได้หมดนะครับเนี่ยขายสินค้าเพราะเป็นสินค้าที่ขายง่ายๆครับ สินค้ามันขายง่ายการจำกัดไซส์มันจะน้อยนะครับนี่สวย เอวยืดยืดทรงนี้ขายดี เอวยืดขาบานๆนี่ขายดีครับ สินค้าทุกตัว ที่เรา ทำวิดีโอนะครับ เรา ที่ขายส่งเรา test เรียบร้อยว่าขายดีนะครับ ถ้าทางร้านขายดี เราก็ทำส่งให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าก็ขายต้องขายดีแน่นอนนะครับ เพราะตัวนี้มันค่อนข้างสินค้าที่จะหลากหลายนะครับหลากหลายเสื้อหลากหลายแนวเนี่ยสวยเพราะมัน รวมแบบแฟชั่นมาเลยนะครับ รวมแบบแฟชั่นมาเลย ไซส์ใหญ่เยอะเอวยืดขาบาน เนี่ย ทรงคาโก้ทรงขาจ้ำเอวยืดยืดเนี่ยขายดีขาจ้ำ สวยจัดสวยจัด ส่งขายดีขาบานๆ ขายดีมากๆครับสินค้าพวกนี้ไปทำราคาได้นะครับทำราคาได้ ส่งก็ถูกครับไม่มีความเสี่ยงเรื่อง ตำหนิ เรื่องเปื้อนครับเพราะสินค้าทุกตัวเราคัดมาเรียบร้อย คัดมาเรียบร้อยนี่ผ้าฝ้ายเนี่ยผ้าฝ้าย สวยสวยผ้าฝ้ายก็ไปทำราคาได้ครับผ้าฝ้าย นี่ก็36 38สายใหญ่ สวยทุกตัว เราคัดแต่หัวผ้านะครับหัวผ้าล้วนๆไม่มีตำหนินะครับ ไม่มีตำหนิ นี่ก็ไซส์ใหญ่ แบรนด์อะไรเอ่ย คาโต้แบรนด์คาโต้แบรนด์ของอเมริกา โอ้สวยจัด โอเคครับประมาณนี้ครับตัวอย่างคร่าวๆนะครับตัวอย่างคร่าวๆที่เราทำจัดส่งให้ลูกค้าที่เราขายเองนะครับประมาณนี้เลยครับ คัดแต่หัวผ้าล้วนๆยิงฝ้าให้เรียบร้อยนะครับยิงฝ้าเรียบร้อย รีดเรียบร้อยสินค้าพร้อมขายได้เลยนะครับใครสนใจยังไงก็ทักมาครับสินค้ามีส่งในทั่วประเทศนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ